เช่าพระเหมามา1กล่องได้พระดีๆเพียบ
ติดต่อเราได้ที่ Facebook Fanpage พระบ้าน พระเหมา ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวพระบ้านพระเหมานะครับคลิปนี้ก็เหมาพระมา1กล่องนะครับได้พระดีๆเพียบแล้วก็จะได้อะไรบ้างต้องมารับชมกันนะครับผมเริ่มจากองค์แรกเลย นะครับนี่ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ไพรีพินาศนะครับ สวยๆอย่างนี้เลย ดูด้านหน้านะครับ อันนี้ขอบเป็นอย่างนี้นะ ขอบเหรียญจะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้ดูขอบนะครับแล้วก็ด้านหลังเหรียญก็จะเป็น ผู้ชนะพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับด้านหลังก็เป็นตาพระเจ้าตาก ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ทาง Facebook Fanpage นะครับพระบ้านพระเหมานะครับองค์นี้ก็สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี นะครับนี่ อันนี้ก็เป็นด้านหลัง นะครับที่ระลึกสร้างศาลา วัดโคกหนองแซงจังหวัดอุดรธานี นะครับก็ด้านหลังก็เป็นยันแบบนี้นะครับสภาพก็ยังสวยอยู่นะครับ ก็วันนี้เหมามาไม่เยอะนะครับให้ดูได้รายละเอียดได้เยอะหน่อย นะครับ โอเค นะครับ องค์ที่3นะครับนี่องค์นี้ หลวงปู่สิม พุทธจาโรนะครับ วัดป่าสันติ สังฆารามสกลนครนะครับหลวงปู่สิมนี่ก็เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอีกองค์หนึ่งนะครับที่ น่านับถือมากๆขอบเหรียญก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ แล้วนี้เป็นด้านหลังนะครับ รุ่นสร้างเขื่อนท่าวังหินนะครับ21 มกราคม 2522ก็พระรุ่นนี้ก็40 ปีแล้วนะครับถือว่าเก่าแล้ว นะครับนี่ลมดำยังสวยอยู่ องค์นี้นะครับ พระอาจารย์ วิริยังนะครับก็เหรียญก็ยังสภาพดีนะครับนี่ให้ดู อันนี้ก็เป็นขอบเหรียญ แล้วก็นี่ครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นยันนี้นะครับ ในงานลูกนิมิตนะครับ 1-11 2 กุมภาพันธ์ 2516 ก็เหรียญปีลึกนะครับท่านใดชอบก็ติดต่อที่ Facebook นะครับพระบ้านพระเหมานะครับของดีเยอะ อันนี้ก็พระพุทธชินราชนะครับ โดยเสด็จพระราชกุศลนะครับงานฝังลูกนิมิตวัดสลุดพระพุทธชินราช หลวงพ่อเผือกตรงนี้ก็หลวงพ่อเผือก นี่ให้ดูชัดๆนะครับ ขอบเหรียญก็เป็นอย่างนี้ นะครับก็ท่านใดชอบหรือสนใจก็ติดต่อมาทาง Facebook นะครับพระบ้านพระเหมา ก็องค์นี้ก็นี่ ขอบเหรียญนะครับ เป็นอย่างนี้ พระครูกรุณาวิหารีวัดกิ่งแก้วนะครับลือ นี่วัดกิ่งแก้วก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่มีชื่อนะครับท่านใดชอบก็ติดต่อมาได้ทักมานะครับ Facebook พระบ้านพระเหมา นี่องค์นี้ครับพระพุทธโสธรลงยา สีเขียวเหนียวซับนะครับนี่สวยๆเลยนะครับ อยู่ในซีลด้วย นี่ครับพระพุทธโสธรรุ่นลงยาสีเขียวนะครับคือเหรียญนี้สวยมากถ้าเพื่อนๆได้เห็นของจริงแบบสวยจัด หลวงพ่อพระพุทธโสธรเมตตามหานิยมนะครับท่านใดชอบพระสวยๆดีๆอย่างนี้ก็ต้องทักมาแล้วนะครับ Facebook พระบ้านพระเหมานะครับ องค์นี้ครับนี่พระพุทธสีหิงครับ พระพุทธสีหิง นะครับก็สวยดีนะครับถือว่าชอบ นะปล่อยทุกองค์นะครับใครชอบองค์ไหนทักมาได้นะครับ องค์นี้หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับก็เป็นหลวงพ่อทวด ด้านหลังเป็นหลวงพ่อทิมนะครับก็เหรียญนี้ก็ถือว่ารุ่นเก่าละ นะครับก็เอาเป็นว่าชอบนะครับโดยส่วนตัวคือชอบก็แล้วกัน นะครับลมดำยังดีอยู่นะครับขอบเหรียญก็ประมาณนี้เนาะ โอเค องค์นี้ก็หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ นี่ นำมาพัชชะ เหรียญก็เป็นทรงรูปหัวใจ นะครับอันนี้ก็เป็นขอบ นี่ ให้ดูนะครับมีหลายแบบนะครับ ใครชอบสนใจองค์ไหนนะครับให้ติดต่อมาได้ที่ Facebook Fanpage นะครับพระบ้านพระเหมานะครับนี่สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ องค์นี้ก็เป็นเจ้าแม่กวนอิมอยู่ในเลี่ยมกรอบนะครับ กรอบพลาสติก สวยๆอย่างนี้เลยนะครับค่าเลี่ยมก็แพงนะครับเป็นนี่เป็นแบบนี้นะครับก็ใครสนใจติดต่อได้ที่ Facebook นะครับพระบ้านพระเหมานะครับเลี่ยมค่าเลี่ยมกรอบนี้ก็น่าจะหลักร้อยแล้วล่ะ นะครับก็โอเค แล้วก็องค์นี้นะครับสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับก็ของดี นะครับ2514ก็รุ่นเก่านะครับ ก็เกือบ50 ปีแล้วนะครับ นี่เซียนจีนนะครับเซียนเหรียญเซียนจีนนะครับก็ใครเล่นเหรียญเซียนจีนอยู่ก็ติดต่อมาได้นะครับ องค์นี้หลวงพ่อดำ นะครับมั่งมีเงินล้านโอ้โห เหรียญไม่ได้ตัดขอบนะครับยันแน่นๆอย่างนี้เลย นะครับผมโอเค แล้วก็องค์นี้นะครับเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณนะครับก็ใครสายนี้ก็ต้องจัดแล้วนะครับ องค์นี้ก็เป็นพระสไตล์พระสมเด็จนะครับ หลังพปล.ฉลองศรีราชสมบัติครบ50 ปีนะครับ เมืองอ่างทองของอ่างทอง นะครับองค์นี้ก็เป็นพระ เก่าหน่อย นะครับก็ส่วนตัวองค์นี้ผมก็ชอบเนื้อนะดูเก่าดีนะครับชอบมวลสาร นะครับอันนี้มี2องค์คล้ายๆกันนะครับหลวงพ่อโต หลวงพ่อโตนะครับก็ สวยดีนะครับมี2องค์ นะครับใครชอบก็ทักมานะครับก็อันนี้เป็นล็อกเก็ตเนาะ ท่านใดชอบก็ติดต่อที่ Facebook นะครับพระบ้านพระเหมานะครับองค์นี้ก็เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อมุ้ยนะครับโอเค อันนี้ก็พระอาจารย์จำเนียนนะครับ นี่พระสุดท้ายนะครับก็เป็นเหรียญเจ้าแม่กวนอิม นะครับก็ใครที่อยู่ก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดพระดีๆจากทางช่องเราแล้วก็ หากใครสนใจเนี่ยก็ติดต่อไปที่ Facebook Fanpage นะครับพระบ้านพระเหมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน